เรื่องง่ายๆของเราอาจจะเป็นเรื่องยากของใครบางคน แล้วเรื่องง่ายๆของใครบางคนอาจจะเป็นเรื่องที่โคตรยากของเรา เรื่องราวของเรือดำน้ำสหรัฐที่ออกลาดตระเวนตามปกติ ซึ่งพวกเขาได้รับคำสั่งให้ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ลอยเคว้งคว้างอยู่ในทะเล 3 คน แต่มันก็ต้องเป็นคราวซวยของ 3 คนนี้ เพราะเรือลำนี้มันมีเหตุการณ์แปลกประหลาดขนลุกขนพอง ที่เกิดขึ้นแบบต่อเนื่องไม่หยุดไม่หย่อน แล้วเรื่องราวหนีเสือป่าจระเข้จะเป็นเช่นไร เรามารับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยนะจ๊ะคนดี ทุเรศทุรังฟิล์มภูมิใจเสนอ ดิ่งลึกหลอนสยอง ให้เสียงภาษาไทยการสปอยโดย Gaming Follow เดาเดาเดาหากคุณกำลังประสบปัญหากับการกินไข่เค็มที่เหมือนกับยกมหาสมุทรมาไว้ในไข่ฟองเดียวอยู่ใช่หรือไม่ เราขอเสนอไข่เค็มที่ฉีกทุกกฎของชื่อตัวเอง เพราะมันคือไข่เค็มที่เป็นมิตรต่อไต แบบกินเล่นก็ยังรู้สึกว่ากำลังดี ซึ่งมีทั้งแบบต้มที่สามารถรับประทานได้ทันที แต่ต้องปอกเปลือกก่อนนะเดี๋ยวกรอบเกิน และแบบดิบที่สามารถนำไปทอด หรือสุดแล้วแต่จะทำกิน เพราะนี่คือไข่เค็มบ้านสวนไอตะวัน สนใจสั่งซื้อมีลิงก์เพจอยู่ใต้คลิป
คำเตือน คลิปต่อไปนี้เป็นการสปอยหนัง เราข้อมูลทั้งหมดเอามาจากในหนัง ถ้าหากข้อมูลผิดพลาดคลาดเคลื่อนจากโลกมนุษย์ หรือไม่เหมือนกับวิกิพีเดีย หรือตำราบทเรียนใดๆ ก็ขออภัยด้วย เพราะผมมาสปอยหนัง ไม่ได้มาอ่านประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านฟัง
เรื่องราวขนลุกขนพองสยองเกล้าเริ่มขึ้นที่มหาสมุทรแอตแลนติกในปี 1943 ที่ตอนนี้เรือดำน้ำอเมริกากำลังลาดตระเวนกันตามปกติ แต่แล้วพวกเขาก็ได้รับแฟกซ์คำสั่งว่าให้ไปช่วยเหลือผู้รอดชีวิตชาวอังกฤษที่ลอยเคว้งคว้างอยู่กลางทะเลผู้การเรือที่ชื่อไบค์ก็รับคำสั่ง และมุ่งหน้าไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยทันที แต่ในขณะที่พวกเขากำลังจะเข้าไปช่วยเหลือ ก็สังเกตเห็นเรือลำบักควายที่กำลังมุ่งหน้าตรงมาทางนี้พอดี พวกเขาก็เลยเร่งมือช่วยเหลือผู้ประสบภัย และทำการมุดดิ่งลงใต้น้ำทันที ซึ่งผู้ประสบภัยก็มีทั้งหมด 3 คน และหนึ่งในนั้นก็มีหญิงสาวพยาบาลที่ชื่อว่าแคล และมันก็ทำให้แคลกลายเป็นผู้หญิงคนเดียวในเรือ ที่ตอนนี้มีผู้ชายหึงกระหายอดอยากมากมายกำลังทำงานกันอย่างเคร่งเครียดอ้าวดีหรือไม่ดีวันนี้แล้วพอทุกคนรู้ว่ามีผู้หญิงขึ้นเรือมาด้วย มันก็ทำให้ชายฉกรรจ์อดอยาก รู้สึกกระดีกระดากันสุดๆอยู่แต่ในน้ำจนลืมไปแล้วว่าผู้หญิงเป็นแบบไหน ในขณะเดียวกันที่ไบรท์ก็สอบถามผู้รอดชีวิตที่ชื่อคิงว่าเรือของพวกเขาโดนอะไร คิงก็เลยบอกว่าเรือของพวกเขาโดนโจมตีจากเรือดำน้ำแต่ก็เห็นแค่แวบๆผู้หมวดลูมิสที่รู้แบบนั้นก็เลยเอารูปเรือในแบบต่างๆมาให้คิงดู แต่คิงก็จำไม่ได้เนื่องจากเห็นแค่แวบเดียว เรือของพวกเขาก็โดนยิงจนเละตุ้มเป๊ะซึ่งผู้รอดชีวิตอีกคนก็อาการหนักแคลก็เลยต้องมาคอยดูแลเขาแบบใกล้ชิด และอีกสักพักพวกเขาก็จับคลื่นโซน่าจากเรือที่กำลังมุ่งหน้าตรงมาหาแบบไม่เป็นมิตรไบรท์ที่ประเมินสถานการณ์ดูแล้วว่าไม่สามารถขับหนีได้ เขาก็เลยสั่งให้ทำการดับเครื่องยนต์และหยุดการกระทำทุกอย่างที่มีเสียง เพื่อให้เรือปริศนาลำบักควายไม่สามารถตรวจพบพวกเขาได้ และในขณะที่ทุกอย่างกำลังเงียบสงบขนาดว่าปวดตดยังต้องอั้นจู่ๆเสียงเพลงจากเครื่องเล่นแผ่นเสียงก็ดังขึ้นแม่งจะมาเรื่นเริงอะไรตอนนี้ ซึ่งหนุ่มหล่อที่ชื่อโอเดลก็สามารถวิ่งมาปิดเครื่องเสียงได้เป็นคนแรก แต่ก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเครื่องเล่นแผ่นเสียงมันดังแบบออโต้ได้ยังไงนั่นแหละครับเสียงที่ดังจากเสียงเพลงก็สะท้อนขึ้นไปกระทบเครื่องรับคลื่นโซน่าของเรือปริศนาทำให้เรือของพวกเขาโดนโจมตีจากระเบิดน้ำลึกที่หย่อนลงมาใต้ก้นทะเลแบบไม่ขาดสายแม่งโดนโจมตีเพราะเสียงเพลงแต่ถึงจะโดนโจมตีแบบกระหน่ำเรือของพวกเขาก็สามารถหนีออกมาจากดงระเบิดได้แบบโคตรงง และอีกสักพักลูกเรือก็พบกับกางเกงของคนเจ็บที่ถูกถอดทิ้งเพราะมันสกปรกโสโครกแต่ยี่ห้อกางเกงมันดันสลักสถานที่เป็นกรุงเบอร์ลินไบรท์ที่เห็นแบบนั้นก็คิดได้ทันทีว่าผู้รอดชีวิตคนนี้เป็นคนเยอรมันและเป็นคนเปิดเพลงสร้างความรื่นเริงเมื่อกี้แน่นอนแม่งผิดที่แบรนด์เนมไบรท์ก็เลยถือปืนตรงหาคนเจ็บและบีบบังคับให้คนเจ็บยอมรับทั้งที่ดูท่าทางแล้วแม้แต่เดินเขายังเดินไม่ไหวแต่ไบรท์ก็ไม่สนและยิงคนเจ็บป่วยตายห่าไปทันทีแม่งชีวิตต้องมาตายเพราะเสียงเพลงซึ่งมันก็ทำให้แคลต้องซวยไปด้วยเพราะไบรท์เห็นว่าแคลพยายามช่วยคนเจ็บทั้งที่เธอช่วยรักษาเขาเนื่องจากเธอมีอาชีพเป็นพยาบาลนะครับและพอบุคคลต้องสงสัยน่าสงสารตายมันก็ไม่ได้จบลงแค่นั้นเพราะจู่ๆเครื่องเล่นแผ่นเสียงมันก็ดังขึ้นอีกครั้งอย่าบอกนะว่าไอ้นั่นตายห่าฟรีและพอไบรท์เข้ามาดูก็ไม่เจอใครเขาก็เลยโยนเครื่องเล่นแผ่นเสียงด้วยความแรงจนทำให้มันพังไปในทันทีพังซัดจะได้จบๆไปในขณะเดียวกันที่แคลเธอก็อ่อนเพลียและกำลังจะพักผ่อนแต่เธอก็เหมือนจะได้ยินเสียงกระซิบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งที่บอกว่าให้รีบไปก่อนที่จะสายเกินแก้แม่งเสียงใครวะแคลที่กำลังง่วงก็ลองก้มลงดูใต้ที่นอนมันทำให้เธอตกใจสุดขีดเนื่องจากพวกเขาเอาศพคนที่ตายเมื่อกี้มาวางไว้ในห้องนอนเธอเธอก็เลยกรี๊ดลั่นและเล่าให้ทุกคนฟังว่าศพคุยกับเธอซึ่งมันทำให้สองคนนี้หัวเราะคิกๆเนื่องจากมันทั้งสองตัวเป็นคนเอาศพมาวางไว้ในห้องของแคลเพื่อแกล้งไบรท์ก็เลยสั่งให้มันทั้งคู่เอาศพไปไว้ด้านบนซึ่งมันก็ทำให้ไอ้นี่ที่ชื่อสตัมโบได้ยินเสียงกระซิบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งจากศพอีกแล้วซึ่งรอบนี้ศพก็บอกว่าต้องเลี้ยวกลับไปสตัมโบที่แน่ใจว่าไม่มีใครแกล้งมันก็ตกใจจนร่วงลงมาจากชั้นบนจากนั้นมันก็เอาเรื่องผีกระซิบงุ้งงิ้งมาบอกกับทุกคนแต่ก็ไม่มีใครเชื่อเลยสักนิดใครมันจะไปเชื่อและอีกสักพักพวกเขาก็ตัดสินใจจะเอาเรือขึ้นผิวน้ำซึ่งมันก็ทำให้แคลมีโอกาสเข้ามาในห้องของไบรท์โดยบังเอิญเธอก็เลยอ่านบันทึกของไบรท์และเห็นรูปของทหารระดับสูงคนหนึ่งแต่เธอก็ไม่รู้ว่าคนในรูปคือใครเธอก็เลยถามว่าคนนี้ที่ชื่อครัวว่าไบรท์เป็นกัปตันเรือนี้ใช่หรือเปล่าครัวก็เลยบอกว่าไบรท์เป็นผู้สั่งการเรือในขณะนี้ซึ่งมันก็ทำให้แคลรู้ทันทีว่าคนในรูปที่เธอเห็นน่าจะเป็นกัปตันโดยที่ไม่รู้ว่ากัปตันตัวจริงหายไปไหนในขณะเดียวกันที่ตอนนี้พวกเขาก็สังเกตเห็นเรือลำบักควายตรงมาหาพวกเขาอีกแล้วพวกเขาก็เลยต้องกลับลงมาอยู่ใต้น้ำอีกครั้งซึ่งรอบนี้ก็ต้องดับเครื่องและพรางตัวถึงก้นทะเลเนื่องจากข้าศึกกำลังวนหาพวกเขาแบบต่อเนื่องและอีกสักพักแคลก็พยายามซักถามไบรท์เกี่ยวกับกัปตันที่หายตัวไปไบรท์ก็เลยเล่าว่ากัปตันคนเก่าชื่อวินเทอร์และสาเหตุที่วินเทอร์หายไปเนื่องจากพวกเขาเข้าโจมตีเรือขนส่งเยอรมันใช้เพียงแค่ตอร์ปิโดนัดเดียวเท่านั้นเรือเยอรมันก็แตกทันทีกัปตันวินเทอร์ก็เลยขึ้นไปดูและทำท่าจะหยิบของที่ระลึกจากเรือแตกแต่เขาก็ดันพลาดลื่นหัวกระแทกร่วงลงจากเรือและกลายเป็นห่านปลาซากุระแม่งตายโคตรทุเรศและอีกสักพักเรือข้าศึกก็เหมือนจะตามหาพวกเขาจนเจอแต่รอบนี้พวกมันก็ไม่ได้ใช้ระเบิดน้ำลึกเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนมาใช้โซ่ตะขอเส้นบักควายแทนซึ่งมันก็ทำให้ตะขอเส้นบักควายสร้างความเสียหายให้กับเรือของพวกเขาเป็นอย่างมากไบรท์ที่ตอนนี้กำลังเหวอก็ไม่สั่งการอะไรสักอย่างหมวดลูมิที่เห็นแบบนั้นเลยสั่งให้เดินหน้าเต็มตัวซึ่งมันก็ทำให้พวกเขารอดมาได้โดยที่ไบรท์ไม่ได้ทำอะไรสักอย่างแม่งอึ้งอยู่นั่นแหละและอีกสักพักช่างเครื่องก็บอกว่าตอนนี้เรือของเราน้ำมันรั่วและที่พวกมันตามหาเรือเจอก็เพราะว่าเห็นคราบน้ำมันลอยขึ้นไปนั่นแหละไบรท์ก็เลยสั่งให้โอเดลนำทีมออกไปดูว่าจุดรั่วมันอยู่ตรงไหนซึ่งเขาก็ได้ชวนสตัมโบ ครัว และพ่อหนวดเฟิร์มที่ชื่อวอลเลสออกไปสำรวจจุดที่น้ำมันรั่ว ซึ่งพวกเขาก็แยกย้ายกันหาเป็น2ทีม โดยที่โอเดลไปกับครัว โอเดลก็เลยถือโอกาสถามครัวว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกัปตันวินเทอร์ เนื่องจากครัวก็เป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์ในวันนั้น ครัวก็เลยเล่าว่าในวันที่เรือของพวกเยอรมันแตกกัปตันวินเทอร์ไบรท์และลูมิสมีปากเสียงกัน ซึ่งดูเหมือนว่าครัวจะไม่ได้พูดความจริงทั้งหมด เพราะว่าเขาบอกว่าเหล็กมันเลื่อนกัปตันก็เลยร่วงลงไปตายนั่นแหละครับจู่ๆครัวที่กำลังปีนขึ้นที่สูงก็หลอนเห็นภาพกัปตันวินเทอร์จนเหยียบบันไดเลื่อนร่วงลงมาหน้าฟาดขั้นบันไดตายห่าไปทันทีแม่งอยู่ดีๆก็ตาย แล้วมันก็ทำให้สตัมโบกับวอลเลสมาเห็นว่าครัวตายห่าไปแล้วแบบทุเรศทุรัง ทั้ง3คนก็เลยพากันรีบกลับเข้ามาในเรือเพราะความกลัวทันทีไม่ต้องทรงต้องซ่อมมันและเวลาต่อมาพวกเขาก็คัดพันท้ายเรือเบี่ยงไปทางคอนเนคติคัตทั้งที่ทุกคนพยายามบอกให้ไบรท์พาไปขึ้นฝั่งอังกฤษซึ่งอยู่ใกล้แค่เพียง2วัน และในขณะที่พันท้ายเรือกำลังเลี้ยวเรือไปคอนเนคติคัตจู่ๆกระแสน้ำที่มีความแรงก็ต้านหางเสือเรือเอาไว้จนทำให้พวงมาลัยคันท้ายเรือแหกและไม่สามารถควบคุมเรือได้อ้าวชิบหายแล้วแถมตอนนี้พวกเขายังไม่สามารถหยุดใบพัดเรือได้ถึงแม้จะปิดเครื่องเรือก็ตามซึ่งมันก็ทำให้เรือมุ่งหน้าตรงไปยังจุดที่พวกเขาจากมาก็คือย้อนกลับไปในจุดที่ยิงเรือเยอรมันในวันก่อนโดยที่พวกเขาทำอะไรไม่ได้เลยสักนิดแม่งเรือผีสิงชัดๆไบรท์ก็เลยมาปรึกษาหัวหน้าช่างเครื่องว่าจะทำยังไงถึงจะกลับมาควบคุมหางเสือเรือได้อีกครั้งพวกเขาก็เลยทำการปิดประตูห้องเครื่องและใช้วิธีซ่อมเครื่องในวิธีที่ค่อนข้างเสี่ยงแต่ในขณะที่กำลังวุ่นวายกับการซ่อมเครื่องกันอยู่จู่ๆไฟก็ดับไอคนนี้ที่ตกใจไฟดับก็เปิดประตูเข้ามาซึ่งมันก็ประจวบเหมาะกับที่ไฟ spark จนทำให้ภายในบริเวณห้องเครื่องเกิดระเบิดจากลูกไฟอย่างรุนแรงซึ่งมันก็ส่งผลให้ลูกเรือมากมายต้องตายแบบไม่ทันได้ตั้งตัวไบรท์ก็เลยพาลูกทีมเข้ามาดูว่าเกิดอะไรขึ้นในห้องเครื่องซึ่งมันก็ทำให้เห็นว่าทั้งโรงนอนและห้องเครื่องไม่มีใครรอดสักคนเดียวแม่งตายเกลี้ยงและในขณะที่ทุกคนกำลังมึนงงกันอยู่นั้นหมวดลูมิสก็สังเกตเห็นเงาสะท้อนในกระจกมันเคลื่อนที่ช้ากว่าตัวเขาเองนิดนึงแม่งเงากูติดดีเลยหรือเปล่าวะแถมพอเขาหันหลังเงามันก็ไม่หันตามแต่กลับยืนจ้องมองเขาอยู่แบบนั้นแล้วพอลูมิสหันกลับไปดูเขาก็เห็นผีโปะหน้าหนาอย่างกับจะไปเล่นเงี้ยวหน้าแม่งโคตรวอกลูมิสเห็นแบบนั้นก็ไม่รอช้าเขาก็รีบวิ่งหนีออกมาแบบสติแตกซึ่งการวิ่งหนีของลูมิสมันก็เกินกว่าที่ทุกคนจะคาดคิดเพราะเขาวิ่งหนีออกมาจากเรือและดำน้ำออกมาแบบไม่คิดชีวิตจนทำให้หงอนเรือปักกลางอกตายห่าแบบพิสดารไปอีกคนแม่งกาจะหนีมาตายในน้ำดันมาโดนเรือชนตายอีกโถชีวิตซึ่งหลังจากนั้นทุกคนที่ยังเหลือรอดก็อยู่ในเรือลำนี้ด้วยความมึนงงแถมตอนนี้ระบบทำความร้อนก็ใช้การไม่ได้แต่ดูเหมือนว่าไบรท์จะไม่สนใจและมันนั่งขัดรองเท้าซะอย่างนั้นแม่งโคตรชิลและอีกสักพักก็เหมือนจะมีพลังงานบางอย่างมาชี้ทางให้แคลเพื่อให้เธอเข้ามาในห้องของไบรท์อีกรอบซึ่งแคลก็อ่านบันทึกการเดินเรือของไบรท์อย่างละเอียดจนมันทำให้เธอได้รู้ว่าไบรท์มีหน้าที่เป็นคนยืนยันสถานะของเรือข้าศึกโดยที่ลูมิสมีหน้าที่เปิดหนังสือเพื่อเทียบรูปทรงเรือจากสิ่งที่ไบรท์เห็นกัปตันก็เลยสั่งให้ครัวกดปุ่มยิงแต่พอพวกเขาขึ้นไปดูก็พบว่าเรือลำนี้ไม่ใช่เรือขนส่งเยอรมันแต่มันเป็นเรือพยาบาลอังกฤษก็คือเรือที่แคลนั่งมาและโดนโจมตีนั่นแหละแต่การที่ไบรท์และลูมิสทำผิดพลาดมันก็ทำให้เขาทั้งคู่ฆ่ากัปตันเพื่อปิดบังความผิดเพราะกัปตันพยายามช่วยเหลือผู้รอดชีวิตซึ่งครัวที่ตายไปแล้วก็ช่วยปิดบังความผิดด้วยเช่นกันแต่ถึงจะรู้แบบนั้นพวกเขาก็ต้องช่วยกันพยายามเอาเรือกลับขึ้นสู่ผิวน้ำซึ่งพวกเขาก็สามารถทำได้แต่ก็ไม่ได้ขึ้นแบบธรรมดาเพราะหางเรือพุ่งขึ้นมาก่อนแม่งขึ้นท่ายากซึ่งมันก็ทำให้เกิดการกระแทกอย่างแรงจนมีคนเสียชีวิตจากการโดนท่อเหล็กพุ่งใส่หัวไปอีกคนและในขณะที่ทุกอย่างกำลังวุ่นวายจู่ จู่ๆเรดาร์ก็จับได้ว่ามีเรือกำลังตรงมาที่เรือของพวกเขาโอเดลก็เลยบอกให้วอลเลสติดต่อไปที่เรือลำนั้นเพื่อขอความช่วยเหลือโดยที่ไม่สนใจว่าเป็นเรือของข้าศึกหรือไม่อยู่ในนี้น่ากลัวกว่าเยอะแต่จู่ๆไบรท์ในชุดเต็มยศก็โผล่มาและขัดขวางไม่ให้พวกเขาติดต่อเรือลำดังกล่าวแต่โอเดลก็ไม่สนใจไบรท์ที่มีท่าทีบ้าๆบวมๆเขาก็เลยสั่งให้วอลเลสกับสตัมโบพยายามขอความช่วยเหลือให้ได้ไบรท์ที่โมโหขั้นสุดก็เลยใช้ปืนพกยิงใส่แผงวงจรทั้งหมดทิ้งจนทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างต้องพังพินาศย่อยยับแม่งโคตรจะประสาทแดกในขณะเดียวกันที่แคลเธอก็ไม่สนใจว่าไบรท์จะบ้าบอยังไงเพราะเธอก็ขึ้นมาที่ดาดฟ้าเรือเพื่อจะพยายามส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือและในขณะที่แคลกำลังโบกมือหย่อยๆอยู่นั้นจู่ๆไบรท์ก็โผล่มาแม่งยังจะตามมาอีกแคลที่หมดความอดทนในความงี่เง่าของไบรท์เธอก็ท้าให้ไบรท์ยิงเธอไปเลยจะได้จบๆแต่ไบรท์มันก็ไม่กล้ายิงและมายืนร้องไห้อูแวอูแวแสดงความอ่อนแอให้เธอเห็นซะอย่างนั้นอาการแม่งโคตรหนักเสื้ออาการของมันก็เกินจะเยียวยามันก็เลยใช้ปืนยิงหัวตัวเองแบบยิงเบิ้ล2ทีไม่รู้แม่งทำได้ยังไงทำให้ไบรท์ผู้ที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นต้องตายด้วยน้ำมือของตัวเองและมันก็ประจวบเหมาะกับที่ตอนนี้เรือปริศนาเคลื่อนผ่านพวกเขาไปอย่างรวดเร็วโอเดลก็เลยใช้ปืนสาดกระสุนขึ้นไปบนฟ้าเพื่อส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือซึ่งมันก็ได้ผลเพราะเรือลำดังกล่าวก็สังเกตเห็นและเข้ามาช่วยเหลือผู้รอดชีวิตจากเหตุการณ์วิกฤตเรือดำน้ำสุดหลอนและคนที่รอดก็มีกันทั้งหมด4คนก็คือแคลโอเดลสตัมโบและพ่อหนวดเฟิร์มที่ชื่อวอลเลสซึ่งเรือที่พวกเขาขึ้นมาก็เป็นเรือของอังกฤษไม่ใช่เรือของข้าศึกเหมือนกับที่ไบรท์คิดนะครับแถมเรือดำน้ำสุดหลอนมันก็มาจมลงอยู่ข้างๆเรือพยาบาลที่พวกเขาเป็นคนยิงมันเองกับมือนั่นแหละจอดอยู่ข้างๆกันนี่แหละจะได้ไม่เหงาแล้วเรื่องราวก็จบเป็นยังไงบ้างล่ะครับสำหรับหนังเรื่องนี้และพวกคุณคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับและถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปแล้วมาเจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ